ค่ะ ก็วันนี้ตื่นเต้นมากจริงๆก็เป็นงานร้องเพลงแรกของปีเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลย เจอคนเยอะแล้วก็ต้องร้องเพลงจีนด้วย แต่ก็สนุกดี ซ้อมวันเดียวเอง แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบเราร้องในเคยร้องในละครใช่ใช่ก็เลยจำเนื้อได้อยู่
ร้องอยู่แล้ว แต่พอโชว์บนเวทีมันอลังการมากเลยมันตื่นเต้น
ใช่เราก็ต้องใส่ inner ความเป็นแบบเหมือนเป็นผู้หญิงที่อยู่ในบาร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ถนัดเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ เราไปแบบสายแบบว่า entertain อยู่แล้ว แล้วก็ได้ละครด้วยละครเวทีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาศัยมีซ้อมเต้นด้วยกับน้องๆที่เต้นเป็นแบบเหมือนหลาย ๆ คนเลยที่มาโชว์ด้วยกันอะไรเงี้ย
งาน
แล้วก็ชอบชอบโชว์พี่ลูกว่ามากอลังการมากเมื่อวานมาซ้อมก็แบบโหแบบแต่ละคนเต็มที่มากเราก็แบบอยากเต็มที่
อ่ะถามถึงเรื่องมาราธอนเลยค่ะหลายคนบอกว่าหวานหวานไม่แพ้การวิ่งเลยค่ะ
ก็ต้องหวานนิดนึงเพราะว่าเวลาเราเหนื่อยเราก็ต้องมีคนแบบซบนิดนึง
เออมันช่วยได้เยอะไหมคะมีคนอยู่ข้าง
จริงๆต้องบอกว่ามันทั้งทั้งช่วยและทั้งกดดันนะเพราะว่าบางทีเราเราเป็นคนที่เราไม่ได้วิ่งเร็วเท่าเขาอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเวลาคนที่วิ่งเร็วกว่าเราเราต้องมาวิ่งใน pace เดียวกันอ่ะเขาก็จะมีมีบาดเจ็บได้เขาก็จะเขาก็จะเหมือนเหมือนปวดเจ็บมากกว่าเราอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องทำให้ดีกว่านี้จะได้ไม่เป็นภาระเขา
มีอ้อนสามีให้รอไหมคะ
มีขอเดินก็มี <laughs> เขาก็อดทนดีอ่ะ คือมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันวัดใจเหมือนกันนะ การการวิ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลกับคนคนหนึ่งที่แบบโหมันต้องทรมานไปด้วยกันนะคะ คือมันทั้งเจ็บทั้งร้อนทั้งไม่รู้ว่าแบบโหระยะทางแค่ สอง กิโลสุดท้ายอย่างเงี้ยมันยังแบบจะตายให้ได้แล้วอะไรเงี้ย ถ้าโมโหใส่กันก็อาจจะแบบเป็นปัญหาก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าก็โชคดีที่เราก็เหมือนแบบ เราก็ฝึกจิตไปประมาณนึงว่าเฮ้ยไม่ได้เรามาขนาดนี้แล้วเหลืออีก สิบสอง โล เหลืออีก สิบ โล เหลืออีก หก โลอะไรเงี้ย แต่ในขณะขณะที่มันเหลือเราก็ขอเดินด้วยอะไรเงี้ยเขาก็อดทนไปกับเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขาก็มีความอดทนสูงดีเนาะอะไรเงี้ย
ๆเขายอม เขายอมตลอดเลยเหรอ
เราเราทำสัญญากันไว้แล้วว่าหญิงบอกเลยว่าถ้าถ้าเขาไม่ไหวอ่ะหรือเขาแบบเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยก็ให้เขาเดินไปก่อนเลยนะเดี๋ยวเราอ่ะยังไงเราก็จะพยายามจ้ำจ้ำจ้ำไปจนกว่าจะจบอ่ะแต่เขาก็เหมือนเดินเดินปล่อยให้เราอยู่ข้างหน้าตลอดเลยค่ะเราก็คอยเดินตามคอยวิ่งตามเราบอกให้เป็น pace หญิงเลยเดี๋ยวพี่วิ่งตามเองอะไรเงี้ย
ใช่คือเขาก็ไม่ไม่กล้าจะทิ้งเราไป
เขาไม่ทิ้งค่ะ <laughs> เขาก็เขาก็จนจบไปด้วยกัน
การการวิ่ง การวิ่งมาราธอนกับกับคู่ของพี่หญิงเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นสัญลักษณ์
โหหญิงจะบอกเลยนะ ถ้าแบบคนเป็นคนรักกันแล้วรักการออกกำลังอ่ะไปลองวิ่งมาราธอนด้วยกัน มันทำให้เราเห็นอะไรของกันและกันมากขึ้นเยอะมากเลยนะ ความอดทนหรือว่าอารมณ์หรือว่าหลาย ๆ อย่างมันมันมันเหมือนเป็นช่วงเวลาแบบสี่ถึงหกชั่วโมงที่มันวัดใจกันเหมือนกันนะคะ หลาย ๆ คนอย่างเชื่อว่าอาจจะทะเลาะในช่วงทะเลาะอาจจะเห็นใจกันด้วยซ้ำแล้วก็อาจจะแบบกลับมาทำความเข้าใจกันหรือมัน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 มีหลายเหตุหลายความรู้สึกมากเลยอ่ะแล้วเวลาที่มันเหนื่อยมากๆอ่ะสมองมันคือไม่ไหวแล้วอะสมองมันไม่เอาแล้วขามันก็ไม่เอาแล้วแล้วเหมือนคนเหมือนคน lost เหมือนกันนะแบบตอนนี้ต้องแบบไม่ไม่ต้องพยายามฝึกจิตตัวเอง กลับมาอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นมาราธอนเติมหวาน
เนี่ยเข้าเรื่องตลอด ด้วยด้วยด้วยค่ะเป็นเป็นมาราธอนที่วิ่งด้วยกันครั้งแรก เพราะว่าครั้งแรกที่หญิงวิ่งหญิงวิ่งคนเดียว คนเดียวก็ทรมานวิ่งสองคนก็ ก็วัดใจอีกแบบหนึ่งเหมือนกันใช่ค่ะ
วิ่งแบบนี้แล้วทริปต่อไปนะคะมีแผนที่สอง
แยกกันวิ่งสิคะ <laughs> ทริปต่อไป วิ่งเอ่อโตเกียวมาราธอนค่ะก็จะเป็น World Major แรกของหญิง ก็จะพยายามทำเวลาให้ดีที่สุดที่ดีที่สุดในที่นี้ก็คงก็คงไม่ได้ดีแบบโอ้โหอะไรเงี้ยแต่พยายามซ้อมอยู่ แต่ก็คิดว่าวิ่งคนเดียวแน่นอน เพราะว่าพี่ตุลเขาก็จะทำเวลาของเขา
จะมีจูบอีกไหมคะ
อยากให้มีไหมคะ <laughs> คนนี้เขาเหมือนอิจฉานะคะ
ชอบแซะ
<laughs> ใช่เขาชอบนะคะเขาชอบสามีหนู
เออ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ถามเรื่องเพื่อนเราแล้วค่ะออฟเป็นยังไงบ้างตอนนี้ได้ถามอาการนะ
อ๋อ ก็คุยกันค่ะ คุยกัน แล้วก็จริง ๆ จริง ๆ ตอนที่มันมีช่วงหนึ่งที่พี่ตุลพี่ตุลช่วงกลางกลางปีที่แล้วมีติดโควิดอะไรเงี้ยแล้วออฟเขาก็เคยเล่าให้ฟังว่าเขาเขาเคยติดโควิดประมาณต้นปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เขามีอาการอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออหญิงต้องแบบคอยดูนะ มันจะมีเรื่องของการซึมเศร้านะอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนที่คุยกันอะออฟเขาก็เหมือนไม่ได้บอกเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเออเขามีอาการแบบไหนด้วยด้วย timing ที่เราเจอกันช่วงนั้นมันไม่ได้เยอะด้วยค่ะคือสมัยก่อนอะถ้าเราถ่ายซิทคอมเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งวันอะไรเงี้ยก็จะคุยกันเยอะแล้วช่วงหลังเราก็เราก็รู้สึกว่าเออแบบมีอาการแบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เฮ้ยแต่เราไปหาหมอแล้วดูแลตัวเองกินยาอะไรเงี้ย อยากให้เขาเปิดเปิดเปิดเอ่อ ดี เอ็ม เหมือนกันเพราะหญิงไล่ไปยาวมากบอกว่าจริงๆอยากให้อยากให้ออกกำลังกาย อยากให้ตากแดดเพราะว่าจริงๆเซลล์ในร่างกายมนุษย์เราอ่ะมันก็เหมือนสัตว์ทั่วไปค่ะต้องการน้ำต้องการแดดแล้วก็อาหารที่ดี การพักผ่อนที่ดีแค่นั้นเลยดังนั้นถ้าชีวิตเรามัน life cycle เรามันไม่ได้มันไม่ได้เอื้อ เราอาจจะต้องพยายามมากขึ้นกว่าคนอื่นเพราะว่าอย่างพวกเราเราทำงานกลางคืนเนาะบางทีเราเจอแต่แสงแบบเนี่ย แอล อี ดี อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันต้องเอาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมชาติบ้างเอาเท้าไปแตะพื้นบ้างไปออกกำลังกายให้ได้วิตามินดีบ้างเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้สุขภาพเราดีไปด้วย ซึ่งออฟอะ ออกกำลังกายน้อยมากนะคะแล้วก็เหมือนกับชีวิตเขามันทำทุกอย่างที่ ที่งานเขามันทำให้เขาไม่ได้ใช้สุขภาพไปในด้านที่ดี ตัวเราเองด้วยแต่หญิงอะโชคดีตรงที่ หญิงดันมีสามีที่ชอบออกกำลัง เขาก็จะเหมือนแบบ push เราให้เราแบบต้องไปทำอย่างนี้สิต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็พยายามบอกเขาว่าเออไปทำอย่างนี้ดูทำอย่างนี้ดูแต่ว่า
ตอนเห็นเขาโพสต์ตกใจ
ล่าสุดนางก็ไปทะเลแล้วค่ะ
อ่า
นางก็เปิดทริปฮันนีมูนแรกของนางอะไรเงี้ยแล้วก็มีการคุยกัน ดี เอ็ม กันหากันอะไรเงี้ย
ตอนเห็นเขาโพสต์ตกใจไหมคะ
จริง ๆ ตกใจตกใจแต่ว่าเรารู้มาก่อนอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าเพื่อนเราก็เล่าให้เราฟังว่าเออมีอาการแบบนี้แต่ว่าไม่ได้เล่า detail ว่าแบบเออทำไมแต่เคยเล่าว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกเหมือนมันมันอยากมันอยากไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเหรอถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าเป็นเวลนั้นต้องปรึกษาหมอนะแต่แต่ตอนที่เขาเล่าอ่ะคือเขาพบแพทย์แล้ว ซึ่งเป็นประมาณกลางปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หญิงใจหายไหมคะในฐานะที่เราเป็นเพื่อนสนิท
ใจหายค่ะ แต่ว่าในมุมของหญิงนะ คือ คือเราจะเห็นหลาย ๆ ครั้งอะค่ะว่าศิลปินที่ทำงานหนักมาก ๆ แล้วโฟกัสกับงานของตัวเองมาก ๆ แล้วอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตส่วนตัวไปในทางสุขภาพเท่าไหร่ อย่างเช่นการออกกำลังกายหรือว่าการได้ออกมาพักผ่อนกับธรรมชาติจริง ๆ เอาง่าย ๆ เลยอย่างแบบศิลปินระดับโลกอย่างอย่างไมเคิลแจ็กสันหรือว่าใคร ๆ อย่างเงี้ยเขาก็เขาก็เป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันเพราะว่าชีวิตเขาเหมือนเหมือนอยู่กับที่แบบไม่ค่อยสว่างอะค่ะดังนั้นเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งหนึ่งเราต้องพยายามพยายามใส่ในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันช่วยได้มากกว่า แล้วก็ไม่ไม่ไป push เขาหรือว่าไม่พยายามพูดอะไร even แบบพูดถามหรืออะไรเงี้ยหญิงเป็นแนวแนะแนะนำมากกว่าว่าเฮ้ยลองทำอย่างนี้ดูไหมลองทำอย่างนั้นดูไหมอะไรเงี้ยน่าจะเป็นทางที่ดี
นี่แหละค่ะหลายหลายหลายคนที่แบบว่ามีเพื่อนเป็นโรคซึมเศร้าเขาจะจะปฏิบัติตัวยังไงแบบในฐานะเพื่อนอะไรเงี้ยพี่เหน่งแนะนำหน่อย
คือของหญิงอะหญิงคิดว่าคือคิดว่าคงมีเวลาให้เขามากขึ้น คือนี่ก็พยายามพยายามหญิงกลับมาจากต่างประเทศก็ยังคุยกันว่าเออนัดกินข้าวกันไหมอะไรเงี้ยเพราะหญิงเชื่อว่าเอ่อโรคเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเวลาที่เราอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะหมายถึงว่าทบทวนความคิดซ้ำไปซ้ำมาเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยคิดว่าเออแต่การมาอยู่ของเขาหรือการมาอยู่ที่มาอยู่ด้วยกันอ่ะมันไม่ใช่เป็นการตั้งคำถามว่าเฮ้ยอาการยังไงเป็นยังไงคือเราพยายามเราพยายามใส่อะไรเข้าไปหรือแนะนำอะไรเข้าไปมากกว่าทำให้เขายิ้มทำให้เขามีความสุขหญิงไม่รู้หรอกว่า ตัวหญิงเองก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้มาแบบมากมายอะไรเงี้ยแต่หญิงแค่รู้สึกว่าการให้เวลาและการและการให้แบบให้ข้อมูลต่างๆ ที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์อย่างเรื่องของหญิงอะหญิงก็เน้นไปเรื่องสุขภาพมากกว่าหญิงไม่มาถามหรอกว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงคิดอย่างนั้นเพราะอะไรช่วงนั้นคือไม่อะหญิงรู้สึกว่าเออออกไปตากแดดเลยคนเราต้องตากแดดวันละสามสิบนาที ถ้า สิบเอ็ดโมงเที่ยงร้อนๆเนี่ยสิบห้านาทีพอ เพราะว่าพอตากแดดปุ๊บเซลล์ในร่างกายมันจะ activate ตัวเองทำงานแล้วยิ่งเวลาเราตากแดดเยอะๆอะค่ะ พอมันสวิชมาเป็นกลางคืนเราจะหลับได้ดีขึ้นด้วย เพราะว่า retinal นะในม่านตาของเราอะเวลาเราไปเนี่ยสเปกตรัม แอล อี ดี พวกเนี้ยมันสเปกตรัมเท่าพระอาทิตย์เลยนะ ทุกคนเลยรู้สึกว่านอนหลับยากไงเพราะว่ามันอยู่กับหน้าจอตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสวิชตัวเองให้เช้าได้แล้วกลางคืนเราก็จะนอนได้ดีขึ้น พอเรานอนดีขึ้น เซลล์ต่างๆ สุขภาพต่างๆ ฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกาย มันก็จะแบบ turn ขึ้นมาเป็นปกติ ยิ่งเราออกกำลังกายอย่างเงี้ย เรามีเอนโดรฟินจากธรรมชาติถูกไหม แล้วพอเรานอนมันก็จะทำให้เรามีแบบสุขภาพที่ดีหลับได้ง่ายขึ้น เพราะเราเหนื่อยจากการออกกำลังกายอย่างเงี้ย มันก็คือการอ้าววิชาอะไรอ่ะ พูดวิชาอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ไม่แบบว่าพอเรามีความรู้เรื่องของการแบบดูแลตัวเองมาเขาก็เลย support
ใช่ ใช่เราก็เลยเราก็เลยเป็นการแนะนำเพื่อนในมุมนี้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่า
มันเหมือนเป็นเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะ support เขาได้
ใช่ เพราะว่าเราหญิงเองอ่ะหญิงไม่รู้ว่าการที่ต้องดีลกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามันต้องทำยังไง
อ่า standby
แต่สิ่งที่หญิงคิดว่าหญิงควรทำได้คืออะไรที่เป็นทางที่เราทำแล้วมันประสบความสำเร็จอะค่ะ เราออกกำลังกายแล้วเราหลับดี เราแบบดื่มน้ำเยอะหรือเราอะไรเงี้ยเราก็พยายามแนะนำเขาว่าเฮ้ยลองดูเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเริ่ม จากความคิดมาก เราก็นอนไม่หลับนั่นแหละ พอนอนไม่หลับมันทำให้
โอเค
life cycle หรือว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายมันทำงานไม่ปกติ มันก็เริ่มเป็นอาการเครียด
อืม
การการการหดเกร็งกับของกล้ามเนื้อในบริเวณต่างๆ มันก็มีผลทำให้เลือดมันไปไหลเวียนในบางส่วนที่ไม่ดี เอ้า นึกออกปะมันก็เลยอีกก็เลยคิดว่าเออบอกในทางที่เราใช่แล้วก็มีเวลาให้เขาเยอะขึ้นอาจจะแบบนัดมาเจอกัน
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะ อ่าก็คือห้ามปล่อยอยู่คนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่อยู่คนเดียวค่ะ
ตอนนี้เพื่อนหวานมากเพื่อนหวานมากตอนนี้หวานมาก
เขาไม่อยู่คนเดียวแล้วหญิงคิดว่าเขาเจอคนที่ดีมากๆ คนหนึ่งที่ที่หญิงยังไม่มีโอกาสได้เจอน้องเขานะ แต่ว่าเท่าที่คุยเท่าที่เผือกละกัน เขาดีกับแกไหม มันมีช่วงแกปที่ห่างกันไปแล้วกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
ณวันเนี้ยที่ได้คุยกันเนี่ย เรารู้สึกว่าเพื่อนมีมุม soft ๆเกิดขึ้น ซึ่ง ออฟมันจะเป็นคนที่มีความแบบเป็นตัวตนมากๆ พอมีมุม soft ๆปุ๊บเนี่ยเป็นมุมที่หญิงชอบที่สุดที่เกิดขึ้นเวลาเขามีความรักอะไรเงี้ยเราก็ดีใจกับเขาด้วยแล้วก็ก็อยากให้ดูแลกันไปนาน
อืม แสดงว่าคนนี้คือเข้ามาฮิวใจพี่ออฟแบบเต็มที่
ๆใช่ค่ะ เข้ามาฮีลใจในช่วงเวลาที่แบบเขาต้องการที่สุดนะหญิงว่าเพราะว่า
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะนัดเจอกันเยอะมาก
ใช่ใช่ก็คงต้องรอ เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครอยู่อะค่ะ <laughs> อย่างมะปรางตอนนี้ก็อยู่ญี่ปุ่นหญิงก็เพิ่งกลับมาคุณออฟเขาก็เพิ่งไปทะเลอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแน่นอนต้องจัดแมตช์หนึ่งจัดเปิดใจแมตช์
เออทริปเปิดใจ
ต้นปีที่แบบเปิดใจเจอกันหน่อยอะไร
โอเคค่ะเรียบร้อย
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ